ดมนะแต่ว่าอย่างก่อม่ไดงดใส่ยันดอมนะใยันดมสบห้า 米浩西玛嘿，给他发 email。

าผู้ใดเอินหยดกุยุ่มเห็นหรให้เสียงลลยหนอเสายาเล่ขอเอิญหยดหยดกูเกิดมาสักห้าปีค่ะก็ได้ยินถ้าคบอยู่ออกถามยี่ไหนก็สักห้าถามนี่ไหนก็สักห้าสี่ห้าปีกับสักห้า

Chẳng ai gì gì ờ, Ai kiếm mấy Dạ Đây cặp pin à, anh đi khẩu ước nó anh <ấy> <ông yêu> <laughs> งเนี่ยต้ง,ตงเผาเอามาปิา้งกันว่าทางในมันสิเป็นยังไงอันน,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 นี้อันนี้มือแน่นเอาไปเฮ็ดหีมาเขากิงได้อันนี้ว่้มแน่นปีน,นึงเขากินเยอะน,นึงวะ่ะน,น,น,นี่อันที่โจกัดกนแม่นเหรอนีกินยามได้ก็ได้คขนมันเฮ็ดอ่ะเอาต่ำต่ำเวลามันหถอะนะ

คนอื่นเขาปิ้งซีนเขาเปียนขนมมากกินอีรีได้อันนี้เนะนี่ย ได้เชคมาเออคือ,ขอเข่าแหละจังๆับเช็นเดียวใช้ตามชินก็ได้ Hãy subscribe cho kênh được. Mì Gõ Để không bỏ lỡ những nôm dẫn xem

ว่าเขาเขาเอาเขาไปอันนี้ตอนเขาจะต้มจะเขาสับปะรดเอาเขาสูิเลยเอาเขาเอาเขาสารเขาสารด้วยผลกันยังวะเฟืองมะพร้าวเฟืองมะพร้าวก็ได้หรือว่าอันมังมินไหมก็ได้หรืออันเฟืองเฟืองบอเฟืองเขาไปจุดใช่เอาตัวมุมดำเอาตัวส่งใช่ข้างในมันจะมีสี่กับอันนี้งีะไรหนึ่งเพื่อเป็นมันเพื่อให้มันมัน เราจะฟัดจ่างก็คืออันนี้กับอันนี้มันกับจา่างแต่อันนี้เขาตีไอ้มันมุนอันนี้เขาผสมกับอันกับอ <c oughs> ันดำผสมกับอันดำ <c oughs> ผสมกับอันนี่ยหรอออันนี้มันกระแซาะอีกอย่างมั้งผสมกับอันดำเขาเลย นี่มันหอมหือนี่มันมีกลิ่นข้าวปลาปลามันจะมีกินแต่อันเขาเขาต่างอย่างเขาเอ่นจะกเวยจะกเวยมันมีกลิ่นมีกลินหอมพันดำที่ใส่นีอันดำเพื่อพอหวือพ่อหัวหอมตะกูเห็นนะช่หรือเป่าเห็ดจุกจังเห็นชิบแต่น Bây tạo Cho chiêu đòn tại tiểu nha Mày xài chiêu bọc Xài bọc luôn nữa mất đó, mất à นี่โอ้อ,อึมัมนอดจุด แค่น้องทุกคนสำหรับคลิปนี้กับพุ่มมีอย่างไรนอกจากขอใส่ชีวิตแบบประจำบ้านของสองแม่ลูกนี่แหละบ้านย่หานนอกจากสองแม่ลูกเนาะ้านนอกกับมือหลานสองคนบราเมื่อก่อมีหลานแต่ว่าตอนนี้ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์แต่เมื่อกี้วันจันทร์แบบอันจะไม่มนเนาะแมนอยู่มันก็แมนอยู่เมนี้วันจันทร์แบบเรือแต่ส,สองแม่ลูกคืเอเก่าเขาสำหรับคลิปนี้กับขอจบไว้สำหรแล้วก็ฝากให้ทุกคน กดไลค์กดแชร์เพื่อให้อันยอดลาดันดันขึ้นเพื่อให้เวลามันผ่านเนาะ <laughs> <laughs> เอาบายสวัสดี